Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
เดี๋ยว มารายงานผลการซ้อมกันเลยดีกว่า ขออนุญาตเริ่มตั้งแต่รุ่น MotoGP เลยนะครับ MotoGP สนามนี้ครับเดี๋ยวไปดูกัน ตัดมาในรอบ Practice เลยนะครับ หรือว่ารอบ PR นั่นเอง ในรอบ Practice ครับ มีเวลาทั้งหมด 60 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงเต็มครับ กับการลงซ้อมที่ เฟรนช์กลางปีนะครับ ที่เลอมองส์นี่เป็นรายละเอียดสนามนะครับ 14 โค้งระยะทางก็ 4.18 กิโลเมตรนะครับ หรือว่า 4 กิโลกับอีก 18 เมตร เป็นสนามลักษณะวิ่งตามเข็มนาฬิกานะครับ top speed ที่นี่เนี่ยทำไว้ในปี 2023 โดยแบรดบินเดอร์ 325.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนามนี้ถือว่าเป็นสนามในสไตล์แบบ stop and go นะครับ เบรกหยุดแล้วก็เร่งออก ดังนั้นรถแข่งที่สามารถที่จะพลิกรถได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เบรกรถหยุดได้ดี รวมถึงคันเร่งเดินออกได้อย่าง smooth แล้วก็ทรงพลัง จะสามารถทำผลงานได้ดีที่นี่ Best Test Lap หรือว่า Fastest Lap นะครับทำไว้ในปี 2022 โดย Francesco Bagnaia นาที 31.778 นะครับ ขณะที่ All Time Lap Record นะครับ เป็นของเปโก้บัญญายานะครับ ในปี 2022 ย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ย เวลาไม่ดีนะครับ นาที 30.450 นะครับ เปโก้บัญญายาครองสถิติที่นี่นะครับ นี่คือรายละเอียดสนามเพิ่มเติมนะครับ มีโค้งซ้าย 5 โค้ง โค้งขวาอีก 9 โค้งนะครับ รวมเป็น 14 โค้ง นี่ครับ โค้งซ้ายมีจุดไหนบ้างนะครับ ก็นี่เลยที่โค้ง 3 นะครับ เป็นโค้ง chicane นะครับ ซ้าย 3 ต่อ 4 ตรงนี้นะครับ โค้ง 3 แล้วก็โค้ง 5 ด้วย โค้ง 5 ตรงนี้ก็นับเป็นโค้งนะครับ ถึงแม้จะโค้งไม่เยอะก็ตาม โค้ง 7 นะครับ รวมไปถึงโค้ง 9 แล้วก็โค้ง 12 นะครับ โค้ง 12 นี่เกิดเหตุล้มกันเยอะนะครับ มาร์ค มาเกสก็ล้มตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้แหละที่เปโก้กับ ตัวของ โบลิเบียเลสเนี่ยเกือบหวดกันปีที่แล้วนะครับ แล้วมาดูครับนี่โค้งขวามีโค้งไหนบ้างครับ โค้งขวาก็ตั้งแต่โค้ง1ต่อ2นะครับ 1 กับ2เนี่ยมันเป็นขวาแบบ ขวากว้างๆนะครับ จริงๆมันจะตีเป็นโค้งเดียวกันก็ได้ แต่ว่าเขาแยก จุด MP นะครับ แล้วก็แยกขอบ curve ด้วยนั้นก็นับเป็นโค้งได้ ตรงนี้ยากพอสมควรนะครับ ต้องเข้าขวา 2 ขวาไปแล้วก็เบรกทั้งที่รถยังเอียงอยู่ก่อนที่จะเข้า chicane นะครับ เนี่ยครับโค้ง 1 โค้ง 2 โค้ง 4 โค้ง 5 นะครับโค้งยูเทิร์นกว้าง แล้วก็โค้ง 8 โค้ง 10 โค้ง 11 13 แล้วก็ 14 นี่เป็นโค้งขวานะครับ sector 1ครับนี่ ตั้งแต่ทางตรงไป1โค้ง 5 นะครับ sector ที่ 2 ก็2ยูเทิร์นต่อกันครับยูเทิร์นกว้างขวาต่อด้วยยูเทิร์นซ้ายแคบนะครับ จากนั้นโค้ง 8 นะครับนี่ sector 3 โค้ง 8 แล้วก็มาเบรกหนักที่สุดที่โค้ง 9 นะครับโค้ง 9 เป็น chicane ซ้ายต่อขวานะครับ ออกจาก chicane ตรงนี้ก็เข้าเป็น sector สุดท้ายนะครับ 11 12 13 14 เส้นชัยจะอยู่ออกมาจากโค้ง 14 ไม่เยอะครับ นี่คือ character ของสนาม จุดที่เบรกหนักที่สุดนะครับมี 3 จุด โค้ง 8 โค้ง 9 แล้วก็โค้ง 11 นะครับ นี่ครับยางใช้หนักที่สุดก็บริเวณโค้ง 1 ต่อ 2 ยางขวานะครับ เอาละสถานการณ์ในการซ้อมเป็นอย่างไรนะครับยางที่เขาป้อนให้มาครับ ยางหน้าก็เป็น soft medium hard นะครับให้มา3 compound ขณะที่ยางหลังให้2 compound นะครับ soft กับ medium แล้วก็เป็นยางชนิดพิเศษก็คือแก้มยางฝั่งขวาและซ้ายไม่เท่ากันหรือเราเรียกกันว่า asymmetric นะครับ และนี่คือยางฝนครับ อาจจะได้ใช้นะยางฝนสุดสัปดาห์นี้แต่ที่ฝรั่งเศสมันฝนมันตกไม่ค่อยหนักอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะเป็นอย่างไร เจ้าถิ่นครับฟาบิโอ กวาตาราโร สนามนี้เองก็ช่วงเริ่มต้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยการทดสอบที่เคเรสเองเจ้าตัวเองก็บอกว่ายังไม่สามารถบอกอะไรได้มากรู้สึกแค่ว่ารถแข่งนั้นพัฒนาขึ้นมาได้ดี เปโดร อคอสตาครับสนามที่แล้วที่เคเรสไม่เป็นดั่งหวังนะครับช่วงออกสตาร์ทนี่เจอปัญหาเยอะเลยทีเดียว นี่ครับ นี่เป็นการต่อสู้ในปีก่อนหน้านี้นะครับเปโก้ ปัญญากับฟาบิโอ กวาตาราโร นี่ครับย้อนกลับไปดูปีที่แล้วคนนี้มาร์ค มาเกสครับ มาร์ค มาเกสก่อนแข่งสนามนี้นะครับก็ขึ้นโพเดียมครั้งแรกกับรถดูคาติ ที่เคเรสนะครับแล้วก็คะแนนสะสมอยู่อันดับ 6 มี 60 คะแนน หลายคนก็หมายมั่นปั้นมือว่ามาร์คเนี่ยแหละน่าจะทำผลงานได้ดีที่นี่ แต่ไปแป๊บเดียวครับ ออกไปแค่ประมาณ 7-8 นาทีกลิ้งไปแล้วครับที่โค้ง 12 มาร์ค มาเกส ใน run แรกของเขานะครับ แบรดบินเดอร์นี่ล้มบ่อยจริงๆนะครับล้มไปที่โค้ง 13 Practice 1 ก็รอบ free practice 1 ก็ล้มนะครับมารอบ PR หรือว่ารอบ Practice ก็ล้ม ช่วงเวลานาทีที่ 15 นะครับ แบรดงงอ่ะแบรดบอกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น ผมล้มได้ไงนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อครับ ช่วงกลางๆของการซ้อมนะครับมาร์กออกมาตามหลังเปโดร คอสตามา นี่แฟนๆของมาร์คนะครับในชุดที่ ยังเป็นสีเสื้อของ เรปโซฮอนด้าอยู่นะครับ ตั้งแต่ปีนู้นเลยนะครับปี 2020 ที่เคเรสนะครับโอ้โหมีบันทึกเวลาไปด้วยวันที่นะครับ สนามนี้เอเนียบาสเนนี่ทำท่าจะดูดีนะครับช่วงออกมาวิ่งในแต่ละช่วงครับกดแถบแดงได้หลายครั้งเลย ครั้งนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 เปโก้มันดายานะครับสนามนี้ดูเหมือนว่ารถแข่ง GP 23 นี่ค่อนข้าง24 ค่อนข้างจะดีมากๆเลยอเลส เอสปาการโรครับ มีสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 1 ได้ กับยางที่ใช้ครับยางใหม่ ทั้งหน้าและหลังเลยครับ ขณะที่ฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอครับ พุ่งพรวดขึ้นมาจากการทำแถบแดงครับขึ้นมาเป็นอันดับ 1 นาที 30.6.8 เข้าใกล้สถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับสถิติอยู่ที่นาที 30.4 ของเปโก้เบนายานะครับ กวาตาราโร่เนี่ยครับช่วงท้ายๆโอ้เวลาดีมาก ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ จากกลุ่มหลังขึ้นมาติด top 10 top 10 ขึ้นไปอยู่อันดับ 7เนี่ยแฟนๆของเจ้าถิ่นครับ แล้วก็ล้มไปจนได้ครับเอเนียบาสเซนินี่ในช่วงท้าย พอเอเนียล้มเนี่ยมันก็เลย ทำให้นักแข่งหลายคนไม่สามารถที่จะกดเวลาได้ครับเนี่ยครับแบดบินเดอร์ล้มไปที่โค้ง 13อีกแล้วใน practice นี้ล้มที่โค้ง 13 2 ครั้งครับ ขณะที่ช่วงท้ายๆครับฮอเก้มาตินกดเวลาแล้วทุบสถิติเลย มาร์คมาเกสไต่ขึ้นมาได้ถึงแค่ 13 ครับ ในรอบสุดท้ายใส่ยางหลัง soft ใหม่มา run สุดท้ายใส่ soft ใหม่มานะครับออกไปวิ่ง estimate อันดับ 1 ด้วย sector แรกนะครับ แต่พอเข้าสู่ sector 2ครับเจ้าตัวงงครับว่าเกิดอะไรขึ้น โวยครับ คือณตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่พอมาตรงนี้เนี่ยหลายคนก็ยกคันเร่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็กลายเป็นคนนี้แหละครับทอเก้มาติน ทุบสถิตินะครับของฟรานเชสโกมาเนย่าลงไปได้ครับนาที 30.388 เป็นจ่าฝูงในการซ้อมรอบ practice ครับ พอซ้อมเสร็จก็มาซ้อมออกสตาร์ทกัน มาเช็คผลกันหน่อยครับนี่ครับผลการซ้อม มาตินเร็วสุดครับตามด้วยเปโก้บัญญาย่าอันดับที่ 2 ตาม 0.1 นะครับอันดับที่ 3 เปโดคอสตาครับเปโดอาคอสตาสนามนี้ดูดีทีเดียวนะครับ อันดับที่ 4 เป็นวอลิเวียเลสครับ5ฟาโบดิจิอันนันโตนิโอ อันดับที่ 6 เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับแจ็คสนามนี้ทำผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับที่ 7 เป็นอเลสเอสปาการโรครับอันดับ 8 แฟรงกี้มอร์เบลลี่ครับแฟรงกี้ดูเหมือนจะค่อยๆสร้าง feeling ที่ดีแล้วก็เริ่มจะเข้าฝักมาเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าเขาไม่ได้พลาดโอกาสในการ test ทั้ง 2 ครั้งนะครับผมว่าน่าจะมีผลงานที่ดีกว่านี้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น อันดับที่ 9 เป็นมาโกเบเซกี้ครับแล้วก็อันดับ 10 ครับอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรกับเรื่องผลงานนะครับฟาบิโอ ควาตาราโรนาที 30.788 top 10 ครับนี่คือกลุ่มที่ผ่านเข้าสู่รอบ Q2 แบบอัตโนมัติหรือว่า Direct นะครับเข้าไปเลย แล้วคนที่ต้องไปเหนื่อยในรอบ Q1 ครับ เอเนีย ปาเซนี่ครับช่วงท้ายเนี่ยกดแถบแดงมาเดี๋ยวไปพลาดล้มก่อนนะครับจบอันดับที่ 11 วันแรกตามด้วยราอูเฟรนเดสนะครับอันดับที่ 13 ก็คือมาร์ค มาเกสครับค่อนข้างหัวเสียพอสมควรแล้วสำหรับมาร์คอันดับ 14 เป็นอเล็กซ์รินครับ 15 มิเกล โอลิเวร่า 16 เป็น ออกุสโต เฟรนเดสนะครับ อันดับที่ 17 ก็คือแบรด บินเดอร์ครับนี่ครับแบรดดูเหมือนจะกดดันมากเลยนะครับ แล้วพอไปไล่ดูกลุ่มหลังครับ โจอันเมียอเล็กมาเกสนะครับรวมไปถึงโยฮันซาโกลูก้ามาเรนี่แล้วก็ทากะนากากามิครับ 18 ถึง 22 มีรถ Honda 4 คันนะครับแล้วก็รถดูคาติมาแทรกตรงนี้อเล็กมาเกสดูจะผิดฟอร์มไปเล็กน้อยครับกับการซ้อมที่นี่ Honda ยังคงเหนื่อยนะครับขณะที่ยามาฮ่าพอมาเจอสนามนี้เนี่ยเหมือนจะ ถูกจริตแล้วก็ยกระดับขึ้นไปได้นิดนึงครับมาดู รายละเอียดในการวิ่งครับ สำหรับ นักแข่งที่เป็นผู้นำครับฮอเก้มาตินวิ่งทั้งหมด5 run นะครับเวลา60นาที จัดสรรเป็น5 run run แรกใช้ยางหน้าเป็นยาง hard นะครับแล้วก็ยางหลังเป็นยาง soft ลองยางหลังนะแล้วก็ run ที่2ใส่ medium เก่ามาใช้กับยาง soft เก่า แล้ว run ที่3เนี่ยครับใส่ยาง soft เก่าที่ล้อหลังที่มีอายุ17รอบไปวิ่งต่อดูอีกนะครับแล้วก็ใส่ยาง hard เก่าลงมาวิ่งฮอเก้มาตินกำลังทดลองในเรื่องการใช้ยางนะครับใช้ยาง soft ว่ามันจะสามารถเพียงพอกับการแข่งขันในรอบ main race ไหม แล้วพออีก2 run สุดท้ายครับใส่ hard กับ soft นะครับเป็นยางใหม่ออกมาเลย จากนั้นพอ run สุดท้ายจริงๆครับ run ที่5เนี่ยก็ ใส่ยางหน้าเป็นยาง hard เก่าแล้วก็ใส่ยางหลังเป็น soft ใหม่ออกมาวิ่งครับก็ได้เวลาที่เป็นสถิติใหม่ของสนามแห่งนี้ครับที่เลอมองนาที 30.388 ครับฮอเก้มาติน ขณะที่เปโก้เมดายาครับ การทดลองวิ่งด้วยยางก็ลักษณะคล้ายๆกับฮอเก้มาตินนะครับแต่มาตินเนี่ยเริ่มต้น run แรกด้วยยาง soft เก่า แต่เปโก้เองเริ่มต้น run แรกด้วยยาง soft ใหม่เลยนะครับ medium กับ soft จากนั้นก็ใส่ hard มาวิ่งกับ soft แล้วก็ใส่ hard เซตเดิมออกไปวิ่งกับยาง soft เซตเดิมนะครับ3 run แรกใส่ยางหลัง soft ชุดเดิมมาชุดเดิมทั้งหมด อาจจะได้เห็นนะครับกลุ่ม GP24 ใช้หลัง soft ในการแข่งขันจริงก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ต้องรอเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในรอบ sprint อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ใน 2 run สุดท้ายครับเปโก้ก็ต้องการเวลาเหมือนกันใส่ hard soft แล้วก็ hard soft แผนเหมือนมาตินเลยครับ2 run สุดท้าย แล้วก็ได้เวลาเร็วที่สุดก็คือนาที 3 ส่วนเปโดรคอสตาครับ medium soft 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 แล้วก็ soft soft ด้วย character รถนะครับแล้วก็วิธีการขับขี่ตัวเลือกยางหน้าจะไม่เหมือนกันกับ มาตินแล้วก็เปโก้นะครับแต่ก็ทำงานกับยางหลัง soft เหมือนกัน run สุดท้ายก็ใส่ soft soft เนี่ยครับ อาจจะได้เห็น soft soft ของ เปโดรคอสตาในการแข่งขันรอบ sprint อันนี้ต้องมารอดู ขณะที่ คนนี้ครับ มาริกเบียเลสครับ อันดับ4 hard soft hard soft hard soft ก็ วิ่งไปแค่4 run นะครับ ถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าในการแข่งขันรอบ sprint ยังไงยางหลังก็น่าจะเป็น soft นะครับแล้ว run สุดท้ายเนี่ย มาริกเบียเลสก็ใส่ soft soft ออกมาวิ่งเพื่อเอาเวลา นี่ครับ ขณะที่ best sector ครับแต่ละ sector เป็นยังไงเดี๋ยวมาไล่ดูครับ sector 1เป็น Aprilia นะครับของ Aleix Espargaro อย่างที่เราคุยกันไว้เลยว่า sector ที่ 1 โค้งกว้างๆแบบนี้เนี่ย รถ Aprilia มักจะทำได้ดีนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาในช่วงการเข้า chicane ได้ด้วย อันดับที่ 2 ก็คือบาสเซนี่แล้วก็ฟาบิโอ ดิเชียนันโตนิโอนะครับ sector ที่ 2 ครับเป็นรถแข่งดูคาติ GP 24 3 คันเลยท่านผู้ชม โค้งกว้างๆแบบนี้แล้วก็ต้องได้ใช้ ride height แล้วก็อัตราเร่งเนี่ย เสร็จดูคาติเลยครับมีบัญญาย่ามีมาตินแล้วก็แฟรงกี้มอร์บิเดลลี่นะครับเวลาห่างกันนิดเดียวเอง sector ที่ 3 นะครับเป็นรถ KTM ของเปโดรคอสตาการใช้เบรกหนักๆ 2 จุดเลยนะครับโค้ง 8 แล้วก็โค้ง 9 เปโดรคอสตาเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ใช้เบรกได้ดีจริงๆแล้วก็ทำให้เขาได้สร้างความเร็วในจุดนี้ได้นะครับ อคอสตาเร็วที่สุดใน sector 3 ตามด้วยมาตินแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะครับ sector สุดท้ายเป็นของรถแข่ง ดูคาติ GP 24 นะครับอันดับที่ 1 ตามด้วย GP 24 คันหนึ่งก็คือฮอเก้มาติน แล้วก็ออกุสโตเฟรนเดสมายังไงครับเนี่ยมา sector สุดท้ายนะครับอยู่อันดับ 3 Ideal Lap Time นะครับอยู่ที่นาที 30.076 โอ้ เร็วกว่าเวลาที่เป็นสถิติใหม่ของฮอกเก้มาตินถึง 0.312 นะครับดังนั้นก็ น่าจะได้เห็นสถิติที่เร็วขึ้นกว่านี้อีกนะครับในการซ้อม ในการ qualify สำหรับวันเสาร์นี้แต่ถ้าฝนตกก็ไม่แน่นะครับ นี่ครับ Ideal Lap Time มารวมกันตรงนี้ฮอกเก้มาตินเร็วที่สุดครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว เขาถึงแม้ว่าจะไปพลาดล้มในการแข่งขันรอบ main race กับ การแข่งขัน Spanish Grand Prix สนามที่ผ่านมาแต่ว่าฮอกเก้มาตินเองก็ยังถือว่าเป็นเต็งหนึ่งหรือว่าเต็งในการลุ้นแชมป์โลกอยู่เพราะว่าตัวเขาเองนะครับคะแนนสะสมเป็นจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพ ขณะที่คู่แข่งคนอื่นๆก็ต้องมาลุ้นกันดูสนามนี้นะครับแต่ถ้า ฮอร์เก้มาตินเกิดมีข้อผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งในสนามนี้ โอกาสที่จะทำให้คู่แข่งโดยเฉพาะเปโก้บานาย่าไล่ตีตื้นเข้าไปก็มีสูงด้วยเช่นกัน วันอาทิตย์ครับรอบ main กลางปีนี่ครับ warm up ในช่วงบ่าย 2 ของ MotoGP เวลา 10 นาทีนะครับก็เผื่อเวลาให้ Rider Fan Parade อยู่ 40 นาที กิจกรรมของแฟนๆนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วย การแข่งขันในรอบ main กลางปีนะครับ รุ่น Moto3 แข่ง 20 รอบเริ่มในเวลา 16 นาฬิกานะครับแล้วก็ต่อด้วย Moto2 ครับ 17 นาฬิกา 15 นาที ส่วน MotoGP ครับแข่งเป็นรุ่นสุดท้ายเลย 19 นาฬิกาตรงครับก็คือ 1 ทุ่มตรง PPTV ถ่ายทอดในรุ่น Moto2 และ MotoGP นะครับส่วน ท่านไหนที่เป็นสมาชิกของ Sport TV ก็ดูได้ตลอดเวลา ถ้าว่างนะครับเข้าไปดูตอนไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ